คุณธรรมค้ำคอ การเมืองคำตัดสินถาม ผมเป็นคนดี ถือศีลเคร่งครัด ทำยังไงจะกำจัดคนเลวๆ ที่เห็นแก่ตัว ปล้นฆ่า ขายชาติ โกงแผ่นดิน ที่มีอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง พวกนี้ได้ล่ะ ตอบ จิตตนเป็นเช่นไร ก็มองคนอื่นเป็นเช่นนั้น มันไม่เกี่ยวกับผู้คนสังคมภายนอกใดๆเลย ว่าเขาจะดีเลวอย่างไร มันเกี่ยวกับจิตภายในของเราเองล้วนๆ ว่าเราจะยืนพลังงานบวก พลังงานสุข ในทุกๆเหตุการณ์สถานการณ์นั้นๆได้อย่างไร ยกตัวอย่าง ทำไมเธอขี้บ่นจัง เพราะเธอขี้บ่นนะสิ ผีเห็นผีจึงหมั่นไส้ตนเอง เกลียดตัวเอง มันก็คือเช่นนี้ เพราะความคิดพูดกระทำหรือกระจกสะท้อนตัวตนจากภายในสู่ภายนอก โอ้ย ไอ้พวกโลกสวย โลกสวยแล้วสุข มันก็ยอดเยี่ยมเลยนะ ก็ใจฉันสวยมองสังคมคนรอบข้างหรือฝั่งตรงข้ามก็เป็นฉันเอง ฉันไม่อาจด่าทอนให้ร้ายตนเองไปได้หรอก ทุกสิ่งล้วนงดงามตามจิตฉันนี่ไง เธอไม่ลองมาสุขบ้างเหรอ สุขมันง่ายๆนะ แค่วางคุณธรรมค้ำคอจอมปลอมนั้นลงเสีย ความสุขมันก็บังเกิดขึ้นตรงหน้าได้แล้ว ต้องเข้าใจแจ้งจิตให้ได้ว่าเราทุกคนณที่นี้เคยเล่นบทเลว บทคนเลว คนชั่ว ปล้น ฆ่า ข่มขืน ขายชาติ ทุบหัวปลา ปาดคอไก่ เชือดคอหมูมาหมดแล้ว มันเคยเล่นมาแล้ว เราจึงไม่อยากเล่นบทนี้ซ้ำๆนั่นเอง คนที่ว่าเราเลว คนนั้นคือเล่นบทปั่นพลังงานลบๆนั่น แทนเรานั้น มันก็ยอดเยี่ยมมากแล้วไม่ใช่เหรอ หรือเราจะลงไปเล่นบทนั้น เป็นคนเลวแบบนั้นอีกก็ย่อมได้นะ ก็แค่ด่าว่าคนเลวเยอะๆ จิตเราก็จะตกต่ำหล่นระดับไปเท่ากับเขาได้เอง โดยไม่ต้องไปทุบหัวปลาปาดคอไก่หรือโกงชาติใดๆเลย เพราะนั้นคือจิตมิติ3ที่ต่ำที่สุดที่เท่ากันนั่นเอง เอาไหมล่ะ?